สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซเบอีกเช่นเดิมนะครับ Isuzu คลองสิบธัญบุรีครับ เดี๋ยววันนี้เซเบจะพามารีวิวรถสวยอีกแล้วนะครับ ข้างหลังคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าหล่อแล้วก็จัดเต็มนะครับ พร้อมล้อแม็กจัดทรงนะครับ เดี๋ยวจะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมด้านหลังกันได้เลยครับ สำหรับรถรุ่นนี้ที่เซเบจะพามารับชมนะครับ ก็จะเป็น Cab โฟร์ X Series หนึ่งจุดเก้า Speed นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทครับลูกค้า ตัวนี้มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับ มีสีขาว สีเทาลัมโบ แล้วก็สีดำนะครับ ถ้าเป็นสีเมทัลลิกก็คือบวกเพิ่ม เจ็ดพัน บาทครับ สำหรับในรุ่น X Series นะครับ ก็จะได้เป็นกระจังหน้าสีดำเงานะครับ ตัดด้วยสีเลือดหมูสีแดงนะครับ พร้อมโลโก้แดง แล้วก็จะมีสัญลักษณ์สติกเกอร์ X Series คาดอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นรุ่นบ่งบอกเฉพาะรุ่น X Series นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ติดกับไฟตัดหมอกของเรานั่นเองนะครับ ส่วนนะครับกระจังหน้านะครับก็จะเป็นลาย Kevlar นะครับ พร้อมสเกิร์ตรอบคันมาให้แล้วจากโรงงานนะครับ ถ้าเป็นในรุ่น X Series นะครับ ตัวนี้มีการตกแต่งนะครับ เพิ่มเติมนะครับ เปลี่ยนล้อแม็กนะครับ ลูกค้าเลือกลายล้อของร้าน เค เอ็ม Leasing หรือร้านกระมวลการยางนั่นเองนะครับ ปกติลายล้อแม็กตัวเนี้ยจะเป็นสีดำเงานะครับ ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ตัวนี้มีการเปลี่ยนแม็กจัดทรงโหลดมาให้เรียบร้อยแล้วครับ โหลดหน้า สอง หลัง สาม นะครับ มาดูของด้านข้างนะครับ ก็จะได้ตัวสติกเกอร์ X Series นะครับ สีแดงแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเลยนะครับ มีสเกิร์ตข้างมาให้นะครับ เดี๋ยวเซเบียจะพาไปรับชมด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับด้านหลังในรุ่น X Series นะครับ ก็จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ไฟ แอล อี ดี มาให้ทั้งสองข้างนะครับ ก็ยังมีสติกเกอร์ด้านหลังมาให้อีกเหมือนเดิมในรุ่น X Series นะครับ แล้วก็คาดด้วยสติกเกอร์ X Series เนาะ ตัวนี้เป็นตัวเกรดเอ่อเขาเรียกว่าเอาไอตัวเกรด แอล ดี เอ มาทำในตัวของ X Series นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีตัวกันชนท้ายมาให้ แต่ว่าเรามีตัวปิดนะครับของ X Series นะครับ เป็นสี Kevlar ดำนะครับ ตัดด้วยขอบแดงนะครับ ก็จะเพิ่มความโดดเด่นในรุ่น X Series โดยเฉพาะเลยนะครับ จะเป็นดำแดงนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย แถมระบบล็อกฝาท้ายให้ด้วยนะครับ ในรุ่นของตัวนี้ หรือว่าลูกค้าบอกว่าติดตามเซลเบียร์มาจากใน YouTube นะครับ ก็รับไปเลยระบบล็อกฝาท้ายนะครับ แล้วก็กล้องบันทึกภาพหน้ารถของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเซเบียจะพาไปรับชมด้านในกันบ้างนะครับ ในรุ่น X Series สำหรับรุ่น X Series นะครับ ก็จะได้เป็นตัวพวงมาลัยนะครับ Multifunction สามารถเชื่อมต่อวิทยุเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หน้าจอเป็นหน้าจอ ระบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ สัญลักษณ์ตัว Isuzu ก็จะเป็นสีแดงนะครับในรุ่นของ X Series นะครับเบาะก็เหมือนกันครับลูกค้า เบาะสีดำนะครับตัดด้วยขอบสีแดงนะครับเพิ่มความโดดเด่นเท่สปอร์ตในรุ่น X Series นะครับ ตัวคอนโซลก็เหมือนกันนะครับมี ดำคาดแดงนะครับบ่งบอกว่าเป็น X Series แล้วก็ตัว เพดานนะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับเพิ่มความดุดันสวยงามไปอีกแบบนะครับ ในส่วนตัวเกียร์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับก็จะมี ทั้งหมด หก เกียร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับรวมเกียร์ถอยก็เพิ่มความสะดวกไปในการใช้งานก็คือใช้แค่ยกเท่านั้นเอง ก็ใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้ออกรถกับเบียร์นะครับแถมกล้องบันทึกภาพหน้ารถระบบล็อกฝาท้ายประกันภัยชั้นหนึ่งค่าจดทะเบียนให้ครบเลยนะครับบอกว่า ดูเซเบียร์มาจากช่องทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมด้านหลังกันบ้างครับ สำหรับด้านหลังนะครับก็มีตัวชาร์จ แบตเตอรี่มาให้เหมือนกันในผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็มีลูกมีหลานอะไรมีตัวชาร์จก็สามารถชาร์จตัวแปลงได้นะครับ ตัวเบาะก็จะเป็นดำแดงแบบนี้นะครับกว้างขวางเนาะแล้วอีกอย่างครับในตัวของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เองต้องบอกก่อนว่าขายดีเพราะอะไรนะครับการต่อภาษีของเราถูกนั่นเองครับลูกค้าภาษีปีแรกเราแถมให้ฟรีเลยครับ ห้าพัน บาทในปีถัดไปจะเสียอยู่แค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทเองครับซึ่งต้องบอกว่าขายดียอดขายอันดับหนึ่งในตัวของแบรนด์ Isuzu เองนะครับ หรือว่าในตัวของล้อแม็กนะครับลูกค้าชอบลายไหนอะไรยังไงนะก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับเซเบียยินดีให้คำปรึกษาเลยเนาะจะเป็นลายไหนอะไรยังไงโหลดหน้าเท่าไหร่จะหลัดแหนบหรือว่าจะเปลี่ยนโช้คหรือว่าอยากได้ฝากระโปรงคาร์บอนอะไรแบบนี้ครับก็ทักมาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเซเบียฝากฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด หก สอง นะครับช่องทางโทรสายด่วนเบอร์เบียร์ได้เลยนะครับช่องทางแฟนเพจนะครับ Isuzu คลองสิบปทุมธานีเซลเบียนะครับก็เข้าไปกดติดตามนะครับกดไลค์กันได้นะครับอยากหรือว่าช่องทาง YouTube นะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า Isuzu Sale Beer นะครับก็จะขึ้นหน้า YouTube ให้ลูกค้าสามารถเข้าไปกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลเบียร์ด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะครับพิมพ์คำว่าเบียร์กระบะซิ่งครับก็จะขึ้นมาให้ลูกค้าดูเลยเซเบียร์รีวิวให้ทุกๆรุ่นนะครับลองเข้าไปติดตามกดคอมเมนต์กันได้มาคุยกันได้นะครับก็ฝากทุกๆช่องทางสำหรับเซเบียร์ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามของเซเบียร์ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็เซเบียก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าก็สวัสดีครับ